สบายดีสวัสดีครับท่านผู้ชมหม่องสวอนเด้อพี่น้อง ลงมาบ้านอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ ก็คือ มาบ้านมื้อนี้ก็บ่คือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่คือเก่าจั่งใดบ่พี่น้อง บ่มีไผอยู่เรือนแล้วเนาะ ออโต้อยู่กับปู่สองคนพี่น้อง อยู่กับปู่สองคนก็เลยลงมา อ่า นอนนำออโต้นี่เนาะ แล้วก็ แม่เตียงไปไสบ่พี่น้อง อ่าเอาแม็กไปไส เอามุงไปไสอานางไปไส สามคนนี่เนาะอ่าเอามุงอานาง เอาแม็ก ไปทำงานอยู่ประเทศไทยพี่น้อง ไป ชมดอกบักพริกเนาะ เหลือแต่ ออโต้คีเดอร์ แล้วก็ พอเนาะส่วนแม่ไป เบิ่งหมอลำ <laughs> เบิ่งหมอลำเรื่องพี่น้องเอ้ยแม่เตียงนี่ อดบ่ได้อีหลี อดบ่ได้อีหลีหรอหมอลำเรื่องอยู่ไสก็ไป แต่ก็บ่ไกลปานใดเนาะมามื้อนี้ก็อยู่บ้านหินเนาะบ้านหินเมืองไชยภูทองเนาะห่างจากบ้านนาโมงก็ประมาณ บ่เกินสิบกิโลเมตรเนาะพี่น้องบ่เกินสิบหลักบ้านเฮาเนาะประมาณนี้ล่ะ อ่าอยู่พู้นแหละทางที่ไกลเคยไปเรียนอ่า มัธยมเนาะเอ่อม.ปลายเนาะพี่น้องเนาะไปเรียนหนังสืออยู่พู้นแหละ ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องบ่ไกลปานใดแต่ก็ทางมันก็ลำบากมันก็สิ ช้าแหน่เนาะ มื้อนี้ก็มากะ มาแต่งพาข้าว สู่ท่านพ่อกินเนาะพี่น้อง ก็สิมี เมนูก็ ส้มผักเสี้ยนเนาะแล้วก็ลาบหมู แล้วก็ อ่าหมกปลาแดกพี่น้องหมกปลาแดกบ้านเราเนาะ บ่ได้เฮ็ดกินเองดอกพี่น้องซื้อกับ <laughs> ซื้อสำเร็จเนาะ ซื้อสำเร็จ อืม แซ่บอยู่มั้ยพี่น้องหมกปลาแดก มื้อนี้ก็สิมีบุญเนาะ บุญกุมข้าวอยู่ บ้าน บ้านน้องแต้เนาะบ้านที่อ่าภาษาบ้านเราเอิ้นบ้านน้องแต้คือบ้านสาวจ้อยเนาะ บ้านสาวจ้อยบ้านเจ๊เกาเหลานั่นอ่าเขาเจ้าเอิ้นบ้านน้องแต้เนาะพี่น้อง หรือว่าบ้านนาโมงน้อยเนาะ ส่วนบ้านนี่เนาะก็ที่ไกลอยู่เรือนที่ตั้งหลักอยู่นี่ก็คือนาโมงใหญ่พี่น้อง เพราะว่าหมู่บ้านมันจะเป็นหมู่บ้านใหญ่แหละที่นี่แหละมันแยกออกเป็นสองสามหมู่บ้านเลยพี่น้องในบ้านนาโมงนี่ อ่าเขตนี่ ใกล้ๆเนาะหมู่บ้านใกล้ๆนี่ บ้านน้อยปังบ้านนาดูนาจานนี่เนาะก็ยังน้อยเนาะ บ้านนาโมงนี่ใหญ่ ใหญ่ เฉพาะอ่าเขตนี้เนาะพี่น้องไปเขตอื่นก็บ่ฮู้มีหมู่บ้านใหญ่กว่านี้บ่ อ่าถ้าถ้ารวมกันเนาะถ้าบ่แยกก็ประมาณสามร้อยปลายหลังคาเนาะเกือบสี่ร้อยหลังคาพุ่นล่ะพี่น้องคิดว่าเนาะประมาณนี้ล่ะเพิ่นก็เลยแยกได้ยินบ่สิเนาะเสียงตู้เนาะตู้มันอ่าลมส่งมาทางพี่เนาะเพราะว่าบ้านทับจอดมันสิอยู่เหนืออยู่ทางตะเวนออก จากบ้านไก่เนาะโอ้ยพี่น้องโตยพุ่นย่าไปไสลูกย่าไปไสย่าไปไส
ลูก อย่าไปเบิ่งหมอล
ฮะย่าคือป้าบักหลาฮะย่าคือป้าบักหลาล่ะ
ำอย่าไปเบิ่งหมอลำ
โอ้ยเอาแม็กเอามุงเอานั่งก็ไปแล
อซอลูก ลูกอซอมาแล้วลูกอซออซอมาแล้วไปไปพี่น้องซอสบายดีพี่น้องลงมาหาออโต้พี่น้องนั่นเพิ่นเห็นกล่องแล้วนั่นนั่นเพิ่นเห็นกล่องแล้วนั่นเอาเอาเบิ่ง
้ว ย่างเลยพี่น้องเอาโตะย่างแล้ว
ยังวัดมือเว้ยอ้าวสิหมอดได้สิหมอด
เป็นบ่ลูกบ่จะเป็นบ่ลูก
หมอดตัวใดลูก
จะเป็นบ่
โอ้เฮ้ยเป็นเนี่ยฮันฮันอ้าวเป็นเหรอ
เปิดไมค์พี่น้อง
ออโต้หมอดก็เป็นพี่น้องเอ้ยสิหมอดอีกแล้วนี่เบิ่งเลยเบิ่งเด้อหมอดอีกลูกเนี่ยอีกแล้ว
อ่า ปุ่มแดงเห็นปุ่มแดงกดปุ่มแดง
บ่หมอดหมอดอีมันหูได้แต่มีหนังสือขึ้นน่ะแล้วมันไปหมอดค่ะบ่มีแล้วมันบ่หมอดมันสิว่าไอ้นี่เอาเอาเอาสิย่อลงก็บ่ถึงอ่ะหมอดเพลงอีกแล้วเออเห็นตัวใหม่แล้วอันนี้เอาเอา
โดย
เอาโต
เออ
จะได้บ่
อ่ะกินข้าวกันเออนั่นแหละ
อุ้ย
ปิดนะลูกประตูเพื่อนควรพอมีพริกดิบอยู่ในตู้เย็นเอาพริกดิบมีอยู่บ่กินได้กันเลยง่ายกินอยู่กินอยู่นี่แล้วกูสักกินข้าวนำกันเด้อป้าลุงเนาะ ใช้รถบักหลาเด้รถบักหลาเด้ ฮะ รถบักหลาลายบ่
ไว้ไม่เห็นออกไปหรอก
ฮะ โอ้ยกดอีกกดไปเลยพี่น้องคันหยุดเองกับ คันคลิปหยุดก็แสดงว่า auto กดเนาะพี่น้อง เพราะว่า
เป็นห้าบอลเนี่ยนะคะ
อืมอืม
โอ้โหได้บอลกด
อ้าวพี่น้องตายแหละออโต้เห็นแล้ว เลย ไปกินข้าวไปลูกไปไปกินข้าวไป เอากินข้าวไอ้จ้า
เปิดประตูให้เบิ่งเปิดประตูให้เบิ่ง
ไปเปิดกระตูนไหมเอาโทรศัพท์มาเปิดกระตูนไหม
น้องไปได้กี่กับเมื่อเช้า
โต
กินแบบกินข้าววะพ่อ
พอไปกินข้าวปะ นี่เปิดพัดลมพอเลย เสียงก่อนลูก อืม
แน่แน่ แน่แน่ เออแม่ดีใจ ลงหางเห็นมากแล้ว ลงหาง มากได้ลงหาง
แนมใส่กล่องอีได้
แนวกล้องอีกโอ้แนวกล่อง อ่ะแนวกล่องกับเป็นนะแนวกล่องกับเป็นเอาไปหน่อยเนี่ยเอาแนวกล่องกับเป็นบักหน่อยนี่ บักหน่อยนี่แนวกล่องกับเป็นแขวจังเหล็กอันนี้คือเขียวหางลูก เอ้ยบ่ได้ห่างเลยนะเพิ่น
อ่ะเปิดไหมกระตูนไหม
มันเป็นไหม
พอกินข้าวนะ
ตุนเนาะเปิดตุนให้ได้เปิดตุนขากเนาะลูกเนาะ
ซาลาเปาไปใส่
เปิดตุนขากเนาะมาเปิดตุนขากเด้
ซาเป้าเลยค่ะ
นี่
เขาเอาลงมาจากรถเขามาเอาไปเลยมันบ่เห็น
พ่อ เห็นซาเปาอยู่หรือว่ามันยังแมวขาบไปบ่
ได้ได้
เออกินแมวซาเปาเนี่ย หอยไปลูกหอยอยู่ นี่หอยมองมองเออนะ กินแม่ซาเปาน่ะ
กินข้าวไหมมี่ กินข้าวแล้วข้าวลูก
อันนี้กินข้าวไหม มาพี่น้องกินข้าวกันเด้อ มีอยู่ข้าวพริกดิบ
ยังบ่
กินข้าวเลย เอากินข้าวไหมกินข้าวไหม มาพี่น้องมากินข้าวกันไหมขอมามีแล้ว
สวัสดีปะลุง
เอาไปกินข้าว เอาไหม ปูก็โดดกินแล้วเนี่ยเอา กินกับเงี้ยงถูกกัน ต้มเงี้ยงกันอย่างอ่ะต้มง่วงหรือต้มหมูมึง เห็นแต่ตีนมัน ย่างหลอบเบิดมือพี่น้องให้เอาโต๊ะ โอ้ นอน
สบายดีปะลุง
ยิ้มอีกยิ้มใส่ใหญ่อีก
มีความทุกข์แล้วเห็นเมื่อย
นั่นน่ะ
เอาไป มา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 แล้ว มาแล้ว กินไม่ไหวอยู่ทำ
ให้ใส่พัดลมให้ลูกนะ
อืมมันเป็นรับเลย
ไฟคอยยังค่ะ อ้าวบ่ฮอดข่อยเอ้ยฮอดบ่ฮอดอีมี่ครับ
หืม
เธอรู้
พัดลมนะบ่ฮอดอีมี่ครับ
บ่ยังบ่หอดได้เลย
ไก่บ่ได้อัปเดตสถานการณ์นั่นให้พี่น้องเบิ่งเอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่มีเวลาเนาะ ขอโทษขออภัยหลายเด้อทางบุญผู้ชมเด้อของด่วน มีหยังผิดพลาดก็ขออภัยหลายๆเนาะจากถามหยังก็ถามได้เด้อพี่น้องเด้อ อันใดไก่ ตอบได้ก็สิตอบ
อืมเด้อ
นี่
มีความสุขเลยใช่ไหม
เรื่องใส่กระเท้า
ความสุขเห็นเอื่อยก็เห็นพ่อแล้วก็นอนยิ้มแล้วเอ้ยตาโต
โต๊ะ
เฮ้ยแน่ ตาโตน้อย
อย่าบังกล้องดูหัวเนี่ยนั่น
ยิ้มอีก <laughs> อายมาหรือว่าเคินมาหรอ
ไม่ได้สอนเลยพี่น้องนะ ไม่ได้สอนนี่ไง
โต๊ะ
เบิ่งต้นนะลูกนะเบิ่งต้นกินนมนะลูกอ่ะ เบิ่งต้นกินนมลูกหลานนะเฮ้ยจะใส่หมวกอีกแล้วลูกนะ ข้างหรือเปล่าข้างมัน
ไปพัดลมเด้อ นี่ไปสองลมเด้อ คลิปหนึ่งไก่ขอลาเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อพอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้อง หากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายเนาะ ดีไม่แห้งพี่น้องสบายดี
ไปไปลุง
ไปแล้วพี่น้องถามได้เบิดเด้อพี่น้องเด้อไก่สิมาตอบ อ่าเป็นคลิปวิดีโอให้เนาะอ่าที่
มีถอดได้เพิ่มแม่ลูก มีมีถอดให้แม่เนี่ย
หาคอมเมนต์ไลน์
ไปถอดเลยเออไปถอดลูก ถอดออกมา
หาคอมเมนต์ไลน์ก็ตอบเป็นวิดีโอเนาะ
บอกได้ไว้
ถ้าบ่ไลน์ก็ใจที่ ตอบในคอมเมนต์เลยนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆขอบใจหลายพี่น้อง นี่ คนอยู่กับหลานสองคน เดี๋ยวบ่อยู่แล้วไปไปแล้ว